รวมช่าง FC ครับส้มขาวส้มขาวนี่แหละ เพื่อนไทเกอร์เอ็กอูช่างตัว
คู่นี้นะครับทางด้านทีมงานรวมช่าง FC ที่ว่ากันว่าเป็นทีมที่ฟอร์มมามืดที่สุดในรายการนะ มาเจอกับจ่าฝูงไร้พ่ายนะทางนี้ครับ กำลังตามหาว่าทีมใดจะหยุดความร้อนแรงของด้านเพื่อไทเกอร์เอ็กช่างตัวได้ครับ
ปานศักดิ์ได้ไหมครับนะ ไอ้เอียงเอียง ต่อตระกูลวิชาญชาแล้วเอกสิทธิ์สิทธิ์ยัดมาไอ้คล่องเลยธนพล เรียบร้อย ว่าเราได้ประตูออกนำมาแล้ว อภิชาติยังไง ย้อนขึ้นมาเอกสิทธิ์เปิดจังหวะนี้ปานศักดิ์ช่วยประเสริฐ โอ้โห มาธนพลตั้งปั๊มแล้วขวามีฝากไปถึง คุณผลไอ้ โอ้ยชาว
นั่งถึงตั้งแต่คู่แรกกับคู่สุดท้ายได้จะประมาณ4 หลักแล้วบ้าง
โอ้ได้เขาถามแหละ
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ยสุดท้าย ปานศักดิ์ช่วยประเสริฐ ย้อนขึ้นไปชาวลิตครับ เส้นหลังให้สถาพรออกมาชาวลิตอีกที ช่องนี้ให้มาธนพลปลายไปขวาปานศักดิ์ช่วยปานเสริฐและ ชัยวัฒน์ยาวยาวมาอยู่ไหมอยู่ที่ใครอาจจะไปที่เคมาอยู่ที่เอกสิทธิ์โลที่นั่นนะซ้ายมีธนาพลเฮ้ยโอ้ยเม็ดเสามากจังหวะเอกสิทธิ์ ขวาสุดปาดมาโอ้โห กิติรัตน์มายังไงช่องนี้เอาละเอกสิทธิ์ม้วนมาซ้ายธนาพลจี้ธนาพลเจธนาพลจี้มาปาดมาช่องนี้โอ้ไม่ปาดไปไงยิงเลยครับ เรียบร้อยซิแมง ลองใส่เลยแล้วก็ติดบล็อกอยู่ที่ชาวลิต เมธี มายังไงเอกสิทธิ์กินตัวมาทางซ้ายปาดมาเรียบร้อย โอ้โห Sun Watcharin พูนแสงลงมา อาแรงแซงโอ้ ช่องนี้เอาแล้วธนพลลองใส่เลยแล้วก็ติดที่ชัยวัฒน์แล้วก็ติดอีกที อาจุไปที แค่บรุกันหน้าฝากมายังไงเดินเกียร์ซ้ายด้วยซ้ายแล้วก็เข้ามือชัย เอกสิทธิ์ ยังไงพิชาติปลายมาซ้ายเอกสิทธิ์ลองซอกเลยที่วัด ฝากมาอาแรงแซงอาแรงแซงให้แซงก่อนอยู่นี่ไม่ได้ โอ้โห พีช โอ้โห ยาหลบรอ เอกสิทธิ์ยังไปที่เทิร์นเกียรติ โอ้ยโอ้โห หมดจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โหตัว
พอหยุดมาทั้งทัวร์นาเมนต์มาดูอ่ะ คู่สุดท้ายผลมาอีกแล้ว
เตะแมตช์สองแมตช์สามก็ผลมันก็ได้จับไก่ไทเกอร์เนี่ย ไปนั่นก็ตกใช่ไหมยัดมา
โอ้โห
เรียบร้อยเลยโอ้
ฉลับครับ
พิจิรัตน์ยังไงทางซ้ายมากันพวกปาดมาโอ้ยออกมา ยังไงอะไรแซงพี่อะไรแซงพวกอะไรแซงใส่ด้วยซ้าย อยู่ที่ใคร จอติกูลมาเอาลงไป จอติกูล สั้นแล้วไปทีบุญมาธนพลดูทางขวามีอภิชาติพลพูนเรียบร้อยครับมา ถึงไหนอ้าวยังไม่บวกเฮ้ย พิษบวกยังไงเข้าขวาไม่ได้อะไรแซงใส่ด้วยสายติดบล็อกพิจารณา วัชรินทร์ทางขวาไปที่สมจิตกระชากมาธนพล Sun Watcharin ภูลแสงไปถึงด้านข้าง ซ้ายด้วยซ้ายไปทีโอ้
ไม่หยุดแล้วก็อ๋อ มันตกจากไอ้เชือกหยุดแล้วครับพี่นะหยุดสนิทเลย มันตกจากเชือก เออพอดีแหละเชือกนะ